พรรคไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองที่แปลกนะ เรายืนหยัดด้วยอุดมการณ์ เราประกาศตัวว่าเรา ไม่เป็นขี้ข้าของนายทุน เพราะเรารู้ว่าเมื่อรับเงินนายทุนมาหาเสียงกับพี่น้องประชาชน เมื่อกลับเข้าไปในสภาพวกเราต้องไปรับใช้นายทุน เราไม่ต้องการรับใช้นายทุนแต่เราต้องการรับใช้ประชาชน จึงไม่รับเงินนายทุนแต่อาสาเข้ามาต่อสู้กับไอ้พวกชั่วๆเพื่อปกป้องประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ ขณะที่ไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองที่มีสาขาที่แปลกกว่าทุกพรรคการเมือง พี่น้องสังเกตไหมครับว่าพรรคการเมืองต่างๆเวลาเขาจัดตั้งสาขา เขาจะไปจัดตั้งอยู่ในตลาดในเมือง แต่ไทยภักดีจะมาจัดตั้งตามป่าตามเขาตามตะเข็บชายแดน เพราะเรารู้ว่า ปัญหาความทุกข์ยากลำบากคือพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ไทยภักดีจึงข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเขามาพบพี่น้องที่พนมแห่งนี้เพื่อตั้งสาขาครับ